สวัสดีจ้าพี่น้อง พาขึ้นนั่งเทิงเตียง นี่ มาเบิ่งมื้อนี้ แม่เรากำลังปรุงครัว ปรุงรสกับข้าวอยู่พี่น้อง มันหยังคือไอค่องๆ
เอาไว้บักพริกฉุนโพด
ตำบักพริกใส่บ่
เออ
ไว้
ได้ ฉุนโพดเว้ย
น้องบีขึ้นทั้งเตียงบ่ได้ มัน อันนี้ นี่ มึงแม่เราสิปรุงรสซะก่อนพี่น้อง ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผู้ใดบ่มักก็อย่าใส่
นี่ แกงเห็ด
แกงเห็ด
กินไหม
กินไหม
ยิ้มบุ้ยโลด
อร่อย
ไปแกงมื้อคืนนี่ล่ะ
ว่าสิแกงนางงามเพิ่นบ่ค่อยอยาก
นางงามเพิ่นบ่ เพิ่นเมื่อย
นี่ มาเฮาจะมาแกงเห็ดพี่น้อง อันนี้แม่ได้ใบสมฮงบ่แม่
ใบสมฮงน้อยหนึ่ง
ได้ใบสมฮงมานำ
หาอีตู
ต้นหอม
ต้นหอมแค่นั้นล่ะ
ผักปังบ่
เออ ก็ผักปัง ผักปังไปเอาบ้านมาด้วย
ได้ละพกไม่รู้
นี่เลย
อันนี้น้ำปลาแดกได้นี่
น้ำปลาร้า
หมอสดแล้ว
น้ำหม้อเดือด ข้าวที่แม่เอาใส่ในหั้น เราจะเอากัน คือน้องบีเคยบอกซุคลิปแล้วพี่น้อง กันเห็ดเบี้ย แม่น คันถ้ามันส่วนมากก็บ่มีเบี้ยดอก แต่ว่าเราก็กันไว้เนาะ กันไว้ดีกว่า
เพื่อความสบายใจ
แม่น เอากันไว้ เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
อ๋อ เห็ดปวก แต่เห็ดธรรมดานี่ ถ้ามันแดดมันยังสิออก
แม่น เห็ดปลวก เห็ดปลวก
มันดีใส่อันนั้นโตละ
อิหยัง
กระเทียม
นี่นี่
หมกปลา
โอ้ กินบักพริกหึ่งเลย เขาดังเลย ขนาดใส่บ่หลายเด้
มันคักว่ะ บักพริกอัน
น้ำก็ออกพี่น้องเอ้ย นี่พ่อใหญ่ไปมามื้อเช้า
แห้ง
แห้ง เขาเฝ้าระวังกันหมด ประกาศเตือนแล้ว จักสิเป็นแนวใด เขาเจ้ากะภาวนาปล่อย เขาเจ้าอีหยังเกาะ
ประตูน้ำมันล้น
ปล่อยประตูน้ำออกนำ เพราะว่ามันก็มันล้น ย้านพนังมันแตก ถ้ามันแตกมันสิมาทางเฮาคือปีนั้นเด้ ปึงเกลือเขากะกำลังยู้ขึ้นฮอดโรงเรียนนี่ล่ะ น้องบีเห็นหน้าลาวเอาลงมื้อเช้านี่ กำลังน้ำขึ้นฮอดประมาณจูถนนเขาเจ้าคือกันพี่น้อง น้องบีเห็นหน้าลาวถ่ายลง
ศูนย์เด็กเล็กใกล้สิจูแล้ว บ่แก่
อ้อมข้างศูนย์เด็กเล็กแล้ว
แม่น
เห็นไอ้
เพราะว่าเขาเจ้า
หน้าเราเอาลง เมื่อคืนเขาเจ้าเบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี่
ไลฟ์สดอยู่เบิดคืน
เฮาก็แฮ่งบ่อยากให้มันมาคือปานใดเด้อพี่น้องเนาะ เขากำลังอันนี้
แต่ว่ามาบ่นั่นดอก มาสาหัวให้มันก็ไปดอก
แม่น คือจั่งปีนั้นมาเห็นบ่ อยู่บ่อยู่ได้กินข้าวแกกติ
พี่ เอากล่อง
ข้าวกล่องแล่นอยู่หมดคืนบัดนี้
เอากล่องกับมาม่า ก็บ่อยากดอก แต่ว่ามันจำเป็น
บ่อยากมันแฮ่งจำเป็น นี่แม่ลาวก็สิได้ ไอ้อิหยังเกาะ สีข้าวไว้
สีข้าวไว้ก่อน
ถ้าเกิดเห็นบ่ ปีนั้นฉุกเฉินบ่มีผู้ใดเชื่อ ยายว่าสีข้าวไว้ในสู ปะเทื่อน้ำว่าซั่น สีข้าวแล้วผ่านไปสองมื้อน้ำมาอีหลีบัดนี้แหม
มาอีหลีแล้วนะ บ่อยากเชื่อยายหลาย เกียบบ่ได้กิน
เกียบบ่ได้กินข้าว
ไอ้แน่แต่ว่าน้ำท่วมมันบ่ได้ออกจากหมู่บ้าน
แม่น มันออก บ่ได้ออกไป
เพราะว่าอยู่นี่มันบ่ท่วม
ส่วนมากมันจะท่วมรอบหมู่บ้าน ท่วมไฮ่นานั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่า ท่วมปิดถนนปิดหยังหมด แต่ว่ามันแฮ่งบ่ทันเข้าในหมู่บ้าน ก็เข้าเป็นบางซอยเนาะ
เป็นบางซอย
ซอยทางนาน้องบีกะเข้า แล้วก็หลังโรงเรียน แล้วก็ข้างฝั่งทางพุ้นก็เข้า แต่ว่าอยู่ทางบ้านน้องบีนี่จูผนังเฮือนเลย จูผนังเฮือน ไปเมืองน้ำ ได้ไปเอาปลาเอาหยังอีกพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อ แต่ว่าน้องบีโอ้ย
แต่อยากซ่า
อยากซ่า มันแดด
มันบ่มีแดดบ่แม่นมันแดด
แม่น เออ มันบ่มีแดด
อยากซ่าแน่จักซั่นล่ะ
ฝนก็ตก เพราะว่าแม่หงายหลังเนี่ยนะ น้องบีสิได้ขายปลาประมาณปีละเทื่อ เฉพาะหน้านี้ล่ะพี่น้อง
แค่นี้ล่ะ
จะเฉพาะช่วงนี้ ผู้ใดที่เคยกินนำน้องบี แม่น เฉพาะน้ำขึ้นเท่านั้น เพราะว่าปลามันหลาย คันถ้าหลังจากนี้น้องบีก็คือบ่ค่อยได้ขาย
บ่แม่นหยังเด้ บ่ปิดมันโป่ง
ฝาหม้อมันปุ่ม อิหยังลูก ไข่ เฮ็ดหยัง พี่ต้ม ทอด โอเค อยากกินทอดไข่ ได้แม่ไปเอามาอีก มันมีแค่สองหน่วย เอื้อยก็สิกิน
เพราะว่าเด็กน้อยมันกินเห็ดบ่เป็น
น้องพิมพ์น้องไม้เพิ่นกินเห็ด ถึงกินเป็นก็บ่อยากให้กินพี่น้อง
มันเป็น
ย่านถ่าย ย่านหยัง มันธาตุบ่คือผู้ใหญ่เนาะ
อีหยัง
ผักอีตู่
ผักอีตู่นั่นเด้ แม่นบ่ล่ะ
ใช่
ซื้อมาแต่หมู่บ้าน ในถุงน่ะ ก็พากันซี่หอมตัว แม่นบ่
บ่ เดี๋ยวบีมมาให้มา
นั่นเด้
ผักกะเพรา ใบกะเพราหน่อแดงเอามา
บ่ เออ นี่อยู่นี่ก็เล่มเอาก็ได้ดอก มันมีผักซี่หอมนั่นอยู่
นี่
เอา นี่เด้
เออ แล้วก็ว่าแบ่งให้พ่อจักหน่อยแหน่ว่าซั่น
แต่ยังนั่นอยู่
ตาเราสิหมกปลา เราไปได้ปลาสะดุ้งมา ที่น้องบีไปเอาคือกันนั่นล่ะพี่น้อง เอาเป็นปลาสะดุ้งเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ นั่นเด้ มีเอามาแล้วนั่น นี่เป็นปลานี่ของเราสิหมก นี่เป็นปลาน้อย
ปลานะ ปลา
ผู้ใดนั่น ไปแล้ว เพิ่นเอาผักมาให้ปู่เพิ่น ตาลาวก็สิหมก ตำเครื่องหมก นี่ สิไปเบิ่งน้ำ สิไปส่องหาปลาอีกก่อนพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องไปเอาช่วงปลาสะดุ้ง มันแฮ่งสดเนาะ ปลาสะดุ้ง แบบว่าที่น้องบีได้ปลาก็คือน้องบีสั่งเขาเจ้าที่เฮาเคยเอานำเพิ่นปีนั้นเด้ แม่นแค่เขาเจ้ายก เขาเจ้าส่งตลอดนะพี่น้อง แต่ว่าคันถ้าบ่แม่นหน้านี่ ปลาราคาสูงเป็นตาหน่ายเลย ปลาช่วงนี้ หลุดบ่ได้ ต่ำสุดคือ 35 พี่น้อง เป็นปลาสดเด้
ตั้งแต่นี้ก็อย่าสิว่านั่นเด้อลูก 45 บาทเดียว
ขึ้นอีหลี บ่แม่นว่าเป็นหยังเฮาคือขายปลาแพง ปลาแต่กี้
มาคั่ว
แม่น
คั่วขี้คั่วเกล็ด เอาหัวออกก็บ่ได้อีหยัง
เฮามาตัดหัวแล้วก็เอาขี้ออก คั่วแผ่ แผ่ดีๆ ล้างดีๆ อะพี่น้อง มันแล้วมันก็กลายเป็นว่าบ่ค่อยได้หยังปานใด บ่แม่นว่าเฮาสินี่เด้
ก็ปลามันขึ้นพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดออกแล้วมันบ่ได้หยัง
โอ้ เห็นมาแล้ว มึงเพิ่นสิได้จักโล เดี๋ยวน้องบีขอโตไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นได้ไลน์เข้าป่าบอกน้องบีว่าให้ไปเอาปลา ปลาสะดุ้งเขา
ยกดอกกระซ้ำนี่แหละ ก็ใส่
ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา ไผอยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากได้ปลากับน้องบีสั่งเข้ามา ปลาแห้ง ปลาแห้ง แม่น แต่ว่าอาจช้าจักหน่อย
ช้าแน่
ส่วนสิได้ เพราะว่ามันฝนบ่ทันได้งาดเนาะ เดี๋ยวน้องบีไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่งดอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำคลิปนี้และคลิปที่
ผ่านๆ มา
ผ่านๆ มาแล้วก็ต่อไป นี่ มื้อนี้ลำลาไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า